สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศและเส้นทางฝนกันครับพี่น้องเช้านี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า นะสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปดูรายละเอียดลักษณะอากาศประจำวันกันวันนี้นะฮะเราก็มาทบทวนแนวโน้มฝนที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้กันอีกทีนะพี่น้องเพื่อจะได้เตรียมกระมังตั้งรองน้ำใช้ในยามขาดแคลนนะฮะซึ่งฝนชุดนี้ก็จะได้พอบรรเทาพื้นที่ที่มีฝนน้อยมาตลอดอย่างเหนือล่างอีสานด้านตะวันตกโดยเฉพาะภาคกลางได้บ้างนะครับ ซึ่งท่านต้องวางแผนจัดการดีๆฮะโอกาสมีไม่มากนะครับแบบนี้เพราะหกวันนับจากนี้ช่วงบ่ายค่ำไปฝนอาจจะตกได้ทุกวันนะครับ จากภาพที่พี่น้องเห็นตั้งแต่ต้นคลิปนั้นก็เป็นพื้นกระแสลมบน ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะฮะที่ขับเคลื่อนในบรรยากาศชั้นกลางนะฮะโดยสาเหตุที่ทำให้เกิดฝนมรสุมใหญ่ชุดนี้หลักๆก็มีอยู่สองปัจจัยนะฮะปัจจัยแรกเกิดจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาด้านล่างนะฮะ ซึ่งเหตุที่มวลอากาศเย็นทำไมเขาไหลแผ่ลงมาไวกว่ากำหนดใช่ไหมครับพี่น้องไม่ใช่ฤดูหนาวสักหน่อย นั่นก็เป็นเพราะว่าความแรงของพายุไต้ฝุ่นเซาลาที่อยู่ด้านขวามือของพี่น้องนะครับที่มันกำลังเคลื่อน กำลังเคลื่อนขึ้นสู่ฝั่งนะฮะอีกทั้งพอเคลื่อนเข้าฝั่งแล้วก็ยังขยับหรือเอียงมาทางด้านซ้ายคือทางด้านทิศตะวันตกนั้นนะฮะ เขาก็เป็นตัวชูโรงนะฮะกวักมือเรียกลมหนาวลงมานั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นปกตินะครับพี่น้องตามทฤษฎีเย็นแทนที่ร้อนนะฮะ หรือความกดสูงที่เป็นอากาศเย็นจมฮะจมแห้งนะฮะมักจะเคลื่อนเข้าหาความกดต่ำที่มีอากาศร้อนและชื้นมากๆอย่างพายุนะฮะทั้งนี้นอกจากจะส่งผลให้ร่องมรสุมที่เคยพาดผ่านอยู่ทางตอนบนของสปป.ลาวกับประเทศเมียนมานะฮะ จากยอมโลบริเวณเวียดนามตอนบนนะฮะมีกำลังแรงขึ้นแล้วนะครับนอกจากจะทำให้มันมีกำลังแรงขึ้นแล้วความกดอากาศสูงนี้ก็จะผลักดันให้ร่องนั้นนะฮะร่องมรสุมที่อยู่ด้านบนนั้นเริ่มเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือของไทยลงไปด้วยนะฮะ ลงไปนะฮะลงไปซึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะฮะพี่น้องโดยในปัจจัยที่สองนั้น เกิดจากการแปรเปลี่ยนของกระแสลมระดับบนนะฮะสองสายโดยหนึ่งสายสายก็อยู่ด้านบนนะมันก็พัดวนออกจากขอบพายุนั่นแหละครับทางขวาและก็อีกหนึ่งสายก็มาจากหย่อมโลที่เกิดขึ้นใหม่ทางด้านซ้ายนะฮะพัดเข้าหาประเทศไทยนะฮะเข้าปะทะสอบ convergence กันนะเป็นแนวยาวสาวดึงกระแสอากาศด้านล่างให้ยกตัวขึ้นจนกลายเป็นร่องฝนนะฮะพาดผ่านตรงกลางประเทศไทยในภาคกลางอีสานล่างตะวันออกตั้งแต่วันที่หนึ่งไปพอดิบพอดีนะฮะ ดังนั้นนะครับจากโมเดลปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะพี่น้องก็จะเห็นว่าวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นั้นนะฮะฝนก็จะกระจายตกตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วก็สิ้นเดือนนะฝนก็กระจายตกชุกทางตอนบนของไทยในภาคเหนืออีสานกลางและตะวันออก จากนั้นล่องที่ลงมาพาดเหนือเหนือและอีสานโดย จากล่องที่ลงมาพาดภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้โดยภาคใต้นั้นฝนก็จะไปตกเน้นแนวรับลมอย่างฝั่งอันดามันเป็นหลักจากลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ ถัดไปนะในวันที่หนึ่งถึงสี่นะฮะสี่วันนี้พี่น้องจะเห็นว่าฝนทางตอนบนในภาคเหนือและอีสานนะก็จะมีใจเจือจางนะเห็นไหมนะเห็นไหมครับพี่น้องบางเบาลงนะก็เริ่มลดลงเห็นไหมครับบางท่านอาจจะสงสัยในเมื่อมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเรานะทำไมฝนทางบนมันก็จึงลดลงนะเหตุเหตุที่มันลดลงก็เพราะว่าตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งกันยายนไปก็อย่างที่พี่น้องดูแนวลมเมื่อกี้ฮะแนวลมระดับบนที่เริ่มพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากตรงหย่อมพายุเข้ามาเนี่ยฮะมันเข้ามาสอบในพื้นที่ตรงกลางเนี่ยฮะมันปาดนำอากาศเย็นแห้งจากแนวความกดอากาศสูงเข้ามาด้วยนั่นเองพี่น้องจึงทำให้ฝนถูกกดสลายลดลงยกตัวไม่ขึ้นนะ โดยทั่วไปแต่ดูจากปริมาณสีปริมาณฝนแล้วพี่น้องจากโมเดลแล้วก็มีการสวิงนะครับลดลงไม่มากเท่าไหร่อาจจะมีหย่อมโลด้านบนขยับลงมาใกล้ก็ได้นะฮะไว้ติดตามหน้างานทุกวันกันอีกทีแต่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะฮะภาคอีสานตะวันตกภาคกลางและตะวันออกจะยังมีฝนชุกต่อเนื่องบ่ายค่ำทุกวันก็เพราะอะไรครับเพราะว่าสองภาคนี้อยู่ในพื้นที่แนวกระแสลมบนนะฮะ แนวกระแสลมบนพัดสอบสองทิศทางกันนั่นเองโดยในพื้นที่ภาคใต้ฝนก็จะเพิ่มขึ้นในช่วงต้นเดือนเช่นกันคือวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่กันยายน จากลมบนพัดยกประสานไปในทิศทางเดียวกับลมมรสุมกำลังแรงนั่นเองนะฮะ สำหรับเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวแนวโน้มฝนก็จะออกทรงเดียวกับทางภาคเหนือและอีสานของไทยเช่นเคยนะครับ เริ่มลดลงเล็กน้อยนะฮะเบาบางก็วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่กันยาเช่นกันก็จากลมหนาวนั่นแหละฮะลมบนพัดพามาเห็นไหมครับโดยลักษณะอากาศวันนี้จากภาพเป็นแนวพัดของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะ พัดผ่านอะไรครับพัดผ่านในพื้นที่ภาคกลางตะวันออกและภาคใต้โดยมีพัดผ่านกำลังปานกลางในภาคเหนือและอีสานซึ่งทุกท่านจะเห็นว่าวันนี้นะลมมรสุมมีการ ทรงเป็นไงครับทรงก็มีการเริ่มยกกระดกหัวขึ้นเล็กน้อยนะครับมันก็เป็นไปตามพายุนั่นแหละครับพายุข้างข้างข้างขวามันขึ้นไปมันก็เริ่มกระดกหัวขึ้นโดยในช่วงเย็นค่ำไปนะฮะ พื้นที่ภาคเหนือและอีสานนั้นลมมรสุมจะพัดยกท็อปนะฮะสอบเข้าหาร่องมรสุมที่กำลังจะขยับเข้ามาโดยลมหนาวดันเข้ามาเนี่ยครับในพื้นที่ด้วยเห็นไหมครับ ซึ่งถัดไปเป็นการพัดของกระแสลมบนในบรรยากาศชั้นกลางนะขับเคลื่อนเมฆฝนก็ยังคงพัดด้วยกำลังอ่อนมากโดยทั่วไปพี่น้องเห็นไหมครับ ซึ่งจากภาพแนวลมบนนะครับพี่น้องก็มองง่ายๆตามลูกศรสีเหลืองซึ่งผมทำไว้นะส่วนสีแดงนั้นก็คือแนวลมมรสุมหอบความชื้นโดยเราไปเริ่มวิเคราะห์กันที่ด้านบนของประเทศไทยเราก่อนนะฮะวันนี้ภาคเหนือและอีสานก็จะได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่ขยับลงมาพาดผ่านมีฝนตกกระจายนะบ่ายค่ำวันนี้เป็นต้นไปในหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะฮะแต่สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกฝนยังคงบางเบานะฮะ มีฝนได้บางแห่งบางพื้นที่จังหวัดตามแนวลมมรสุมยกนะฮะยกสอบขึ้นไปนะฮะในขณะที่พื้นที่ภาคใต้จะเริ่มมีฝนจากลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้นในโซนรับลมหรืออันดามัน โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สามสิบ สิงหาคมนะครับพี่น้อง ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร นครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีสำหรับภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดระยองและจังหวัดตราดโดยที่ ภาคใต้นะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้าน นะฝนก็จะแน่นหน่อย ลาวมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ตกได้ในทุกแขวงคลื่นลมในทะเลวันนี้นะครับอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรสวัสดีครับ